มีอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผู้หญิงถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็คือเรื่องของการแชทนั่นเองนะครับเวลาคุณเจอผู้ชายไหนไม่ว่าจะในโลกออนไลน์เจอใน Tinder นะครับเจอใน Facebook นู่นนี่นั่นแล้วก็แชทส่งกันไปส่งกันมา แล้วก็บางทีเจอกันแค่ครั้งเดียวหรือยังไม่เจอกันเลยแต่ว่าคุณไปหลงรักผู้ชายจากตัวอักษรขึ้นมาซะแล้ว นะครับอันนี้ผมขอบอกนิดนึงว่าวิธีสมองวิธีคิดของผู้หญิงกับผู้ชายจะต่างกันผู้หญิงสามารถจะหลงรักผู้ชายจากตัวอักษรได้โดยง่ายแต่ผู้ชายไม่ค่อยจะหลงรักผู้หญิงจากตัวอักษรสักเท่าไหร่เพราะว่าผู้ชายสมองผู้ชายเนี่ย เวลาเห็นผู้หญิงถ้าคุณเห็นสมัยก่อนก็จะมีหนังสือ Playboy FHM นู่นนี่นั่นเขาจะหลงรักจากภาพนะครับต้องเป็นภาพนะครับเห็นสรีระเห็นหุ่นเห็นนู่นเห็นนี่แต่ผู้หญิงเนี่ยจะติดใจหรือว่าหลงรักคนจากความ take care ดูแลห่วงใยดังนั้นถ้าเกิดเขาพิมพ์มาว่าเขาคิดถึงนะนอนหรือยังหลับหรือยังเป็นห่วงนู่นนี่นั่นพิมพ์ไปพิมพ์มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยหรือว่าสัก2อาทิตย์ครึ่งเดือนเนี่ยผู้หญิงไปหลงรักเขาโดยง่ายๆนะครับการที่คุณไปหลงรักผู้ชายจากตัวอักษรเนี่ยจะทำให้คุณเสียเปรียบและก็หมดโอกาสในการศึกษาเขาไป เพราะว่าจริงๆแล้ว <coughs> ในการคบกันจริงๆเนี่ยเราควรจะศึกษานิสัยเขาจากตัวเป็นๆบางคนพิมพ์เก่งนะครับคุยเก่งไปจำมุกจากตรงนั้นตรงนี้มาหยอดซ้ายหยอดขวาอะไรเต็มไปหมดแล้วคุณไปหลงรักเขาโดยที่คุณยังไม่เคยเจอเขาเลยหรือแค่จากเห็นรูปเห็นตัวอักษรส่งไปส่งมาโอกาสถูกหลอกสูงมากนะครับแล้วก็ไม่ควรจะไปตกหลุมอะไรแบบนี้ วิธีการแชทแน่นอนเราสามารถจะแชทกันไปแชทกันมาได้แต่สุดท้ายแล้วคนเราต้องดูจากนิสัยและการกระทำนิสัยและการกระทำอาจจะยากที่คุณจะไปดูได้จากแค่แชทและตัวอักษรมันต้องเจอตัวจริงนะครับมันต้องรู้ ว่าเขานิสัยเป็นอย่างไร นะครับน้ำเสียงสีหน้าท่าทางกิริยาอะไรอย่างนี้เป็นอย่างไรแล้วคุณถึงจะศึกษาเขาได้ ยากครับที่คุณจะศึกษานิสัยคนจากแค่ตัวอักษรการแชทเท่านั้นดังนั้นไอการแชทเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือในการสื่อสารเท่านั้นถ้าเกิดคุณคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครคุณต้องมาพัฒนาจากตัวตนจริงๆลองเรียกว่านัดเจอกันดูศึกษากันดูแล้วก็รู้ซึ้งถึงนิสัยกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแค่นั่งแชทตัวอักษรเขาแล้วรู้สึกว่าไปหลงรักเขาขึ้นมาโดยที่คุณยังไม่เคยเจอเขาเลยหรือแค่วิดีโอคอลหรือแค่เห็นรูปรับประกันว่าเกมนี้คุณจะแพ้แน่นอนนะครับอย่าไปหลงรักใครจนกว่าคุณจะได้ศึกษานิสัยตัวตนของเขาจริงๆหัวใจมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ